Goal ของการถ่ายทำหนังเรื่อง John Wick ก็คือ พวกเขาต้องการที่จะใช้สตันแมนให้น้อยครั้งที่สุด เพราะเขารู้ว่าการสื่ออารมณ์ระหว่างตัวละครไปจนถึงคนดูจะทำได้มากกว่า มุมกล้องต่างๆ จะทำได้ไม่มีขีดจำกัด และจาก goal นี้พวกเขาได้ตั้งค่ายฝึก John Wick โปรแกรม John Wick โปรแกรมนี้อธิบายได้ง่ายๆเลยครับ นักแสดงทุกคนจะต้องฝึก skill จริง ๆ ที่ตัวละครนั้นมีครับ ที่สำคัญการ cast นักแสดง นักแสดงจะต้องมีพื้นฐานเกี่ยวกับตัวละครนั้นมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นเอเดรียน พาลิกี้นักแสดงตัวละครมิสเพอร์กินส์ตัวร้ายรองใน John Wick ภาคแรก ก็เคยฝึกยิวยิสุมาก่อนกับเฮดี้มันนี่เมเกอร์ผู้เคยเป็น stunt ให้กับสกาเลตในบท Black Widow ครับรูบี้โรสนักแสดงบทเอริสสุด cool คนนี้นะครับ ก็เคยมีประสบการณ์การต่อยมวยมาจริงๆแฮร์รี่เบอรี่นักแสดงหญิงผู้แสดงบทโซเฟีย เธอได้ฝึกศิลปะการต่อสู้และฝึกยิงปืนแบบ tactical นานถึง 7 เดือนก่อนที่จะเข้าแสดง John Wick ภาคที่ 3 ให้พวกเราดูครับ